ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเชียงเฟิร์สบัตอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าไม่ใช่ ไอ้เชียงคาบนะครับผมอันนั้นช่องเก่านะฮะ ก็วันนี้จะพามาเปลี่ยนสปริงนะครับผมก็จะเป็นสปริงหลังนะครับ ของเจ้า Toyota Yaris นะครับ ตัวแรกนะครับของประเทศไทยนะ แต่มันจะเป็นตัวสองของญี่ปุ่นนะครับผมอ่า ก็ตัวนี้นะฮะ ก่อนอื่นเลยเราก็ ขึ้นแม่แรงให้เรียบร้อยนะครับผมก็ตั้งสามขาตรงจุดขึ้นแม่แรงนะฮะหรือว่าตามคานก็ได้นะครับ แต่ผมสะดวก ขึ้นตรงนี้นะครับผม แล้วก็ถอด น็อตล้อออกนะครับผม ก็ตัวปืนที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว ดี วอล นะครับผมตัวนี้ยิง ได้ดีมากเลยนะครับยิงว่าช่วงลึกช่วงล่างนะครับ ออกง่ายอยู่นะครับผม อ่าตอนนี้ก็ออกนะครับ ก็ใช้เครื่องทุ่นแรงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
แก๊สกินน้ำมันฮะน่ะ
เนี่ยครับ มันก็จะแน่นอยู่นะครับ ตัวสปริงนะฮะ อันนี้เป็นสปริงโหลดนะ จะถอดง่ายกว่าสปริงปกตินะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราไปคลาย ตัวโช้คข้างบนนะครับ ให้มัน ห้อยลงมาเพื่อที่จะเอาสปริงออกมาได้นะครับผม โอเค เราก็คลายนะฮะทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ผมคลายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราเอาตัวแม่แรงนะฮะ รอง ไว้ด้วยนะครับ กันมัน ดีดออกมานะครับ แล้วก็เราค่อยๆหย่อนให้มันลงมานะฮะ เออมันจะได้ไม่ไม่ดีดนะครับผม ก็นี่นะครับเราก็เอาสปริงออกได้เรียบร้อยนะครับ ก็หย่อนลงมาปุ๊บมันก็จะมี ช่องว่างในการเอาสปริงออกแล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะออกง่ายนิดนึงนะ ไม่ต้องงัด ถ้าเป็นสปริง standard อาจจะต้อง เอาไอตัวงัดยางนะครับ มาช่วยงัดออกด้วยนะครับผม ก็แค่นี้เราก็ได้สปริงเก่ามาแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่สปริงใหม่กันเลยนะครับ
ดูยางรอง ไปบ้านสปริงออกดูยางรองให้ดีมันใส่ตรงไหน ร่องมันอยู่ตรงไหนดูให้มันดี
ก็ตอนใส่สปริงใหม่ก็อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับผม อ่า มันจะไม่ไม่ได้แบบว่าเข้าง่ายนะ เราก็ ใช้แรงดันมันขึ้นไปนิดนึงนะฮะ ให้สปริงมัน เข้าที่นะครับผม โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปเราก็จะใส่น็อตกลับไปที่เดิมนะฮะ เราก็ต้องเอาแม่แรงนะฮะ มา กดสปริงมันขึ้นไปนะครับ แล้วก็ให้ให้ ตัวโชคนะครับโผล่ขึ้นมานะฮะ
โอเค อีกอีกหน่อยอีกหน่อย อีกนิดนิด อ่า
ก็เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายไหมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ